สวัสดีครับ วันนี้พามาดูของเก่าของโบราณพระเครื่องของบูชาของหายาก ครับที่เห็นคือมีดดาบโบราณครับ ที่มีสภาพเก่าแก่และก็ยังมีกะโหลงคอช้าง ใช้ใส่คอช้างเมื่อสมัยก่อนครับ พระพุทธรูปบูชาครับองค์ใหญ่องค์เล็ก พระพิฆเนศมีเหรียญกระสาบเหรียญพุทธพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยและเหรียญอื่นๆเหรียญที่ระลึกก็มีนะครับ แล้วก็ยังมีพระเก่าๆครับ มีดสะดาครับหรือมีดปาดหมาก อันนี้ก็คือพระพุทธรูปบูชาครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กมีนะครับกะลาตาเดียวแกะลายพระราหูครับ ผานไถหรือว่าสงไถ ซึ่งทำจากเหล็กหล่อสมัยโบราณครับส่วนนี้ก็คือเตารีดโบราณครับ ซึ่งจะทำจากเหล็กหล่อหรือว่าทองเหลืองก็มีนะครับ สภาพสวยงามมากครับตัวนี้เป็นของทางเมืองนอกครับ แล้วก็จะเป็นเตารีดโบราณตราหัวไก่ ถัดกันมาก็เป็นตราหัวไก่เหล็กหล่อครับ สภาพก็สวยครับ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นเตารีดโบราณนะฮะถัดมาก็เป็นตราหัวไก่ ตราหัวไก่ครับ ซึ่งหายากมากทุกวันนี้นะครับอันนี้ก็คือตะขอช้างโบราณครับ ขนาดใหญ่มากใช้ทำพิธีเกี่ยวกับการคล้องช้าง เกี่ยวกับพิธีของคนเลี้ยงช้างนะครับ กระพวน กระพวนก็เป็นกระพวนคอช้าง เช่นกันนะครับมีดหมอหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ พระพุทธรูปโบราณเก่าแก่ครับหลวงปู่คำบุโคตจิตโตพระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นของใหม่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกบไถไม้เมื่อสมัยก่อนครับหรือว่ากบมือขนาดใหญ่มากนะครับ และยังมีของเก่าของโบราณอื่นๆอีกมากมายนะครับ ทางนี้ก็เป็นมีดหมอของหลวงพ่อกวยหลวงปู่หมุน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาชมของเก่าของโบราณพอเป็นกระแสครับคลิปต่อไปเดี๋ยวจะนำสิ่งดีๆมาให้ได้รับชมกันต่อไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ